เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำ วิธีการทำชั้นวางของในราคาประหยัดเหมือนเดิมนะครับ ก็ จะประกอบไปด้วยชั้นไม้นะครับ ตัวชั้นเนี่ย อันนี้ผมซื้อมาจาก ดูโฮมนะครับอันละ199อันนี้ผมมาทาแลกเกอร์เอง นะครับ ก็คือกันเชื้อรา นะครับ ความยาวก็จะอยู่ที่120 เซนนะครับ กว้าง 20 เซน นะครับ ตัวนี้จริงๆเขาลงไว้ว่าเป็นไม้ขั้นบันได นะครับ แต่ว่าผมจะเอามาทำเป็นชั้นวางของ ความหนาก็อยู่ประมาณสักเซนกว่าๆ2 เซนนะครับ แล้วก็ขาตัวขาฉากที่ผมใช้นี่จะเป็นขาพลาสติกของอีเกียนะครับ คู่หนึ่งก็ อยู่ประมาณ 30-40 นะครับ เนี่ยทั้งชุดนี้ก็อยู่ประมาณ250 บาทไม่เกิน นะครับตัวแลกเกอร์นี่ผมซื้อไอตัวแลกเกอร์กระป๋องมาพ่นนะ หรือใครมีแลกเกอร์เหลือๆก็เอามาทาได้ นะครับ ตัวแลกเกอร์เนี่ยผมใช้ตัวนี้พ่นนะ คือมันเหลือมาจากงานอื่นนะครับ ก็เอามาพ่นสัก2 รอบนี่ก็โอเคแล้ว นะครับ ก็จะมีประมาณนี้ นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ติดตั้งก็โอเคต้องมีสว่านแหละนะครับ เอาไว้เจาะปูน ถ้าเป็นผนังไม้ก็ใช้ตัว สว่านธรรมดายิงได้เลย ถ้าเป็นผนังไม้ง่าย ก็เดี๋ยวเราทำการวัดจุดติดตั้งแล้วก็เจาะรูยึดปุ๊บก็เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ต้องมี ใครมีระดับน้ำก็มาใช้ได้นะ จะได้ง่ายหน่อย แต่ถ้าไม่มีก็ใช้ตลับเมตรวัดก็ได้ นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปติดตั้งกัน อันดับแรกผมจะเอาตัวขาฉากเนี่ยติดไปกับตัว ชั้นไม้ก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้ คือตัวขาฉากเนี่ยที่ผมเลือกเป็นขาพลาสติกของอีเกียเนี่ยเพราะว่าหนึ่งก็คือมันแข็งแรง นะครับ ดูโครงสร้างแล้วมัน แข็งแรงแล้วก็ราคาไม่ได้แพงเท่าไหร่ นะครับ ติดแล้วก็ดูดี คือผมไม่ชอบขาเหล็กอยู่แล้ว <laughs> นะครับ ผมชอบขาพลาสติก ก็ดูงานตัวนี้ก็โอเคนะราคาไม่แพง นะครับ เบื้องต้นก็หาระยะครับ ตรงนี้ระยะก็แล้วแต่ เพื่อนๆจะกะเอาเลย ตัวนี้ถ้าใครไม่มีฉากก็หาอะไรที่เป็นฉากมาวัดก็ได้นะ หรือว่าวางยันพื้นก็ได้ อันนี้พอเราได้ระดับแล้วเราก็ยึดน็อตเลย เอาจริงๆจะเอียงไปบ้างนิดหน่อยอะไรอันนี้ผมไม่ได้ซีเรียสนะ แต่ว่าไอ้น็อตที่ใช้เนี่ยเพื่อนๆก็ดูแล้วกันว่าอย่าให้มันทะลุไปอีกฝั่งหนึ่ง นะครับ โอเคอันนี้ผมยึดขาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปติด กับผนังแบบนี้นะครับ อันนี้ผมจะใช้ฉากแค่2ตัวนะ เพราะว่ามันรับน้ำหนักได้อยู่แล้ว โอเคอันนี้เดี๋ยวเอาไปติดผนังตำแหน่งที่ติดตั้งผมก็จะติดประมาณนี้ตรงนี้นะครับอันนี้คือผมติดไปแล้ว1อัน นะครับส่วนอีกอันนึงผมจะไล่ระดับสูงหน่อย อันนี้ติดเห็นติดซื้อมาทำแล้วมันโอเค แล้วก็ไม่แพงเราได้ชั้นวางของขนาดใหญ่ ก็เลยมาทำอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวเราเอา ระดับน้ำมาวางนะฮะ ก็คือให้มันได้ตำแหน่งตรงแล้วเราก็ mark จุด ที่เราจะเจาะ นะครับ mark จุดเสร็จก็เจาะรูฝังปุ๊บแล้วก็ยิงน็อตก็จบเลย พอเรา mark ตำแหน่งได้แล้วเนี่ยเราก็ทำการเจาะรูเพื่อฝังพุกนะครับ ถ้าเราไปติดกับบ้านไม้อะไรเงี้ยก็คือง่ายเลย ไม่ต้องฝังพุก ตรงที่ผนังเนี่ยถ้าใครอยากจะ ให้ชั้นมันแข็งแรงหน่อย ก็ใช้น็อตตัวยาวหน่อยก็ได้นะครับ อันนี้ถ้าใครมีคนช่วยจับหน่อยก็ดีเลย โอเค นะครับ ก็ เท่านี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ชั้นวางของ ความยาว1.20 เมตร นะครับด้วยงบประมาณ ไม่เกิน250 บาทนะครับอยู่ประมาณ240นี่แหละ นะครับไม่รวมแลกเกอร์นะ แต่ว่าแลกเกอร์ก็อีกนิดหน่อยครับ อันนี้ผมติด ตะขอห้อยข้างล่างนะครับเอาไว้ห้อยของได้ด้วย เป็น ตัว ตะขอ หุ้มด้วย PVC อันนี้ก็ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับชั้นวางของยาว1.20 เมตรขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับ